ทำอย่างนี้ทำไม อะไร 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 อะไร
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นวันนี้นะครับผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งที่1สุราษฎร์ธานีของเพื่อไทยอยู่กับผมด้านนี้นะฮะคุณอดิศราชธรรมพิทักษ์ครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรนะฮะอ่าน
อดิศราช
อดิศราชอ่านถูกนะอายุ
ครับครับผมอายุ53 ปีครับ
53 ปีนะฮะที่เป็น
ครับ
คนที่ปรากฏในภาพ
ครับ
นะฮะและอีกท่านหนึ่งนะครับคุณเมธีอมรวุฒิกุลนะฮะนักแสดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ปรากฏในภาพเช่นเดียวกัน
ครับ
ถึงตอนนี้ใจเย็นๆนะฮะว่ากันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ
ครับ ครับ
ตกลงว่าทางคุณอดิศราชในฐานะผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งเนี่ยพูดกันตรงคือมาทวงตัง
ครับผม
ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะมาคุยกันตรงนั้นเนี่ยนะว่าตกลงไปถึงไหนยังไง
ครับ ครับ
แต่ประมวลก็คือไม่ได้รับความสนใจ
ครับ
ใช่ไหมหรือไง
ก็ไม่มีคำตอบครับ
ไม่มีคำตอบคือ
ไม่มีคำตอบคือหมายความว่า ผู้บริหารหรือผู้ที่รู้เห็นเกี่ยวข้อง ทวงถามท่านนี้ก็บอกว่าท่านนู้นรับผิดชอบ
ผู้สมัครคุณสมพลวิชัยดิษฐ์
คุณสมพลนี่ตั้งแต่ จริงๆนี่เราไม่เปิดเผยตั้งแต่ต้นมาแล้วคือผู้สมัครนี่เรียกว่าแทบจะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้เลย
ไม่เป็นไรแล้วไปทวงถามกับผู้สมัครหรือยัง
ครับ ผู้สมัครไม่รับทราบ
ไม่รับทราบ
ไม่รับเรื่องนี้นะ
แล้วตกลงมาตกลงว่าไง
หมายถึงว่ามันอย่างนี้ครับ คือการเลือกตั้งครั้งนี้นี่มันค่อนข้างจะสับสนนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นการเลือกตั้งเขตเดียว
ครับ
นะครับเป็นการเลือกตั้งซ่อม แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยผู้สมัครเองนี่ติดต่อผมว่า ได้คุยทางโทรศัพท์ผมไม่รู้จักกันมาก่อนว่าให้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งผมก็ถามว่า
ครับ
สู้จริงหรือเปล่าท่านก็บอกว่าสู้จริงผมถามสู้อะไรสู้เต็มที่ผมบอกถ้าอย่างนั้นได้ก็ผมหัวใจอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มแต่ในผู้สมัครก็ไม่เคยลงมาจนวันที่รับสมัคร ผมมาศูนย์พวกผมจากศูนย์ทุกเพราะว่าวันที่รับสมัครเรื่องมันที่ได้บานเนื่องจากว่า วันที่รับสมัครเนี่ยทางผู้สมัครแจ้งว่าหัวหน้าพรรคจะลงมา คุณดังของพรรคจะลงมาคุณเยาวเรศจะลงมา แล้วก็หลายๆท่านจะลงมาผมร้องวงใครจะลงมาแล้วเราก็ต้องทำศูนย์ให้ดีให้สมหน้าตา ทุกอย่างเราไปเครดิตมาหมด
ไปเครดิตมาทำสุดท้ายหลังการเลือกตั้งแพ้การเลือกตั้งพูดกันตรงๆนะเวลาจำกัดแต่สรุปว่ามาถามคุณโสพลไม่รับทราบอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะผู้สมัคร
ครับ
มาถามใครฮะนอกจากนั้น
ในช่วงเลือกตั้ง คุณสุนีเหลืองวิจิตรเลขา
เลขาธิการพรรค
ครับท่านลงไปเพราะปัญหามันเยอะ ท่านลงไปก็ท่านก็วางแผนพาสสไปด้วยผมนั่งประชุมด้วย
ไม่เป็นไรตรงนั้นขั้นตอนกระบวนการ
ครับ และก็ท่านก็บอกว่าเอาสู้ต่อ
อันนี้หมายถึงว่าเขารับรู้
นะครับ การรับทราบ
พรรครับรู้ทวงกับใครอีกครับเลขาธิการพรรคโฆษกพรรค
ครับ ครับโฆษกพรรค
คุณพร้อมพงศ์
คุณพร้อมพงศ์ครับ
คุณพร้อมพงศ์ว่าไง
คุณพร้อมพงศ์ในเวลาลงไปนี่คุณพร้อมพงศ์ก็บอกว่า พรรคพร้อมจ่าย พรรคจ่ายไม่ว่าค่าต่างๆอะไรนี้พวกเราก็สบายใจบอกไม่มีปัญหาหรอก
มาจากเลือกตั้ง
วันสุดท้ายก่อนจะปราศัยนี่ วันนั้นนี่รถ แห่ จะมาปิดศูนย์แล้ว คุณพร้อมพงศ์แล้วก็หัวหน้าพรรคเลยท่านก็ไป แล้วก็คุณพิเชษมาเคลียร์ปัญหาให้แต่ว่าในห้องนี่เรื่องต่างๆเหล่านี้เรื่องที่เรา มาทวงถามเนี่ยคุณพร้อมพงศ์บอกไม่เป็นไรคุณพายัพชินวัตร โอนเงินมาให้500,000ผมจะเคลียร์ให้จะจัดการให้เรียบร้อยเราก็สบายใจเราก็ไม่
แล้วทำไมสุดท้ายต้องมาม็อบหน้าพรรคเหมือนกับไฮปาร์คด่าทวงหนี้ไม่มีหนี้ไม่จ่าย
ผมขึ้นอย่างนี้นะครับ การกดดันเนี่ยกดดันตั้งแต่ตอนเลือกตั้ง เพราะว่าในศูนย์นี่ไม่เคยเห็นสตังค์นะครับไม่เคยได้จ่ายค่าอะไรทั้งสิ้น จะจ่ายผู้สมัครบ้างหรือคนอื่นบ้างจ่ายแต่ว่าหมายถึงว่าศูนย์เลือกตั้งนี่ใครมาก็นั่งรับเรื่องอย่างนี้นะครับแล้วก็ปัญหามันอยู่ว่าทั้งรถตุ๊กๆทั้งรถสองแถวจะปิดศูนย์ไหนครับ แล้วเรื่องต่างๆหนี้สินนี่เราก็เครียดมาก
อ๋อถูกกดดันจากในพื้นที่
กดดันมาตั้งนาน
ก็คือมาทวง
ครับ
ว่าค่าป้ายค่ารถค่าอะไรต่างๆมาทวงกับผู้อำนวยการ
ครับครับ คือเกิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายที่คุณพร้อมพงษ์ลงไปรับทราบและไปเพิ่มเวทีขึ้นมาอีก เราก็ จัดให้ตามที่ทางทั้งหมดต้องการ
เข้าใจแล้วคือไปเครดิตมาเพราะฉะนั้นทวงถามมาทวงที่พรรคแล้วก็ยังไม่ได้เลยตัดสินใจต้องติดป้ายไฮปาร์คหน้าพรรค
ให้เครดิตหมดครับ ครับ ครับคือก่อนจะติดป้ายนี่หมายถึงว่า
นะฮะ
ตอนเช้านี่ได้ขึ้นประสานทุกคนแล้วและแต่ไม่รับทราบ
ไม่รับทราบอีกนะฮะทีนี้
ครับ
คุณเมธีไปเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
ก็ไม่ทราบเลยครับผมก็ไม่รู้จักกับพี่ท่านนะฮะคนนี้นะฮะผมแค่ ผมได้โทรคุยกับท่านพินิจนะฮะว่าผมได้สมัครสมาชิกพรรคไปเมื่อเดือนที่แล้ว
สมาชิกพรรคเพื่อไทย
ครับผมแล้วก็เนี่ยห่างมาเดือนหนึ่งผมก็อยากจะทราบมีสัมมนาที่ไหนอะไรเงี้ยตารางเวลาอะไรต่างผมอยากจะเข้าไปเรียนศึกษานะครับก็มาถึงพรรคนัดก็11 โมง ก็มาถึงปั๊บเนี่ยก็เห็นท่านสมชายเนี่ยแถลงการอยู่
แถลงเรื่องปปช.
ครับผมก็ ไปที่หน้าพรรคนะครับไปทักทายบรรดาพ่อแม่พี่น้องต่างๆที่มาให้กำลังใจ ผมก็เห็นนะฮะคนกลุ่มนี้นะ ที่อยู่เอา พานพุ่มพานดอกไม้ หน้า พระบรมรูปของสมเด็จพระนางเจ้าท่านตอนแรกผมก็นึกว่าแบบอ๋อคงเอาไปทำความสะอาดหรืออะไรสักอย่างผมก็คุยกับ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง แต่ผมก็เห็นคนกลุ่มนี้ฮะเข้าไปข้างใน สักพักหนึ่งก็ไปถ่ายรูปกับคุณสมชายโดยเอาพานพุ่มเนี่ยไปให้
คือพานต่อหน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้า
ครับ
อันนี้ยืนยัน
ยืนผมเห็นกับตาเลยเนี่ยฮะ
แล้วยังไงฮะ
ผมว่าเฮ้ยทำไมเอาไปให้ทำอย่างนั้นน่ะ ผมก็งงผมก็แบบ กำลังงงๆอยู่แต่ไม่รู้มีใครเห็นบ้างหรือเปล่านะฮะแต่ผมไม่เห็นแน่ๆเสร็จปั๊บนึงคุณสมชายก็เดินขึ้นไปข้างบน
อืม
แล้วพวกนี้ก็เดินมาไปที่หน้าพรรค
อ่า อ่า
แล้วก็มาหายปากเลย
อ่า
ด่าผมก็เลยเข้าไปบอกกับsecurity ฮะ
อ่า
การ์ดบอกว่าเอ้ยเนี่ยทำไมเขาเอาพานพุ่มของสมเด็จไปให้คุณสมชายทำไม
อ่า
ไปจัดการเขา
อ่า
security เขางงๆอ๋อครับครับเขาไม่กล้าจัดการ
อ่าอ่า อ่า
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เขาไปคุยกับเขา
ครับ
รู้สึกว่าเขาก็โวยวายเขาไม่ยอมหยุดพี่คนนี้ก็ไม่ยอมหยุด
อืม
ผมบอกว่าอย่างนี้ผมทนไม่ไหวนะ
ที่ตามข่าวเหมือนเป็นคุณวรัญชัยโชคชนะนะฮะ
ใช่ใช่ฮะก็กลุ่มนี้แหละครับ
ของกลุ่มเดียวกัน
คุณวรชัยอย่างนี้ครับผมเองนี่ผมไม่ทราบ แต่คุณวรชัยนี่ไปช่วยหาเสียงสุราษฎร์ธานีผมเล่าให้ฟังคุณวรชัยทราบปัญหาเรื่องต่างๆตลอด แล้วก็รู้ว่าพวกผมมาทวงหนี้ไม่ได้คุณวรชัยมาจะมา
อ่า
ให้กำลังใจคุณสมชายในเรื่องของคดี
อ่า
และก็
แต่ตกลงคุณอดิศราชเป็นคนหยิบพานพุ่มไป
ไม่มีครับผมไม่เคยครับผมไม่ได้
ไม่เกี่ยว
พรรคนี่ผมเพิ่งเข้า2 ครั้งเองฮะผมจะไปละลาบละล้วงอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้เลย
แต่คุณเมธีกำลังบอกว่าไม่พอใจกลุ่มนี้ที่มาหยิบพานพุ่มเอาไปให้คุณสมชาย
กลุ่มนี้ครับ เดิมทีผมยังไม่ทราบเลยคนนี้ที่หัวโล้นชื่ออะไรผมยังไม่ทราบ
อ่า
ผมเห็นคนนั้นในกลุ่มเนี้ย4
อ่า
5 6 คนเนี่ย
อ่าไม่ใช่มาไม่พอใจเหมือนกับว่ามาไม่พอใจเขาเรื่องมาไฮปาร์คทำลายพรรค
ตรงนั้นนี่ผมแทบไม่ค่อยได้ฟังนะฮะว่าเขาไฮปาร์คเรื่องอะไร
อ่า
ผมกำลังคุยกับกาดอยู่ฮะว่าเฮ้ยไปจัดการเขา
อ่า อ่า
แล้วทุกคนก็นิ่งเงียบกันหมดเลยมีผู้หญิงอยู่คนเดียวที่ ไปบอกให้เขาหยุด
อ่า
ฮะผมก็ อะไรเนี่ยอยู่กัน10 20เป็นร้อยคนแล้วไม่มีใครจัดการอะไรเลยผมก็เลยเข้าไปคุยกับพี่เขาบอกว่าพี่ทำอย่างนี้ทำไม
อ่าแล้วไงอ่ะผมคุณ
ผมไปถามเขา เดี๋ยว
ภาพเดี๋ยวภาพจะเพลไปฮะไปถามว่าพี่ทำอย่างนี้ทำไม
มี พี่ทำอย่างนี้ทำไมเขาก็พูดเรื่องอะไรตอนนั้นผมก็หูอื้อเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าพี่ทำเงี้ยผมก็เริ่มเขาเงียบเงียบอึ้งๆแต่เขาไม่สู้ผมละเพราะผมตัวใหญ่กว่า
อ่า
ผมบอกทำอย่างนี้ทำไม มาพูดอะไรแบบนี้อะไรเนี่ย
อ่า
ผมก็กำลังหน้ามืดอยู่
อ่า
เสร็จปั๊บ ผมเห็นว่าพี่เขาไม่สู้ผมก็โอเคไม่เป็นไร ผมก็ ไอ้ไม้เนี่ยผมดึงมาจากมือพี่เขาแล้วปรากฏว่าสายไม้เนี่ยพี่เขาเหยียบอยู่
อ่า
ผมกะว่าจะโยนไปตรงนี้มันเหยียบอยู่ไม่ได้ผมก็เลย อ้อมไปด้านหลังนี้
ที่มีโยนภาพโยนอ้อมเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวจะเห็นนะครับไม่ชก
ไม่ได้ชกเหรอฮะ
ไม่ได้ชกเสร็จปั๊บ แล้วพี่เขานึกว่าผมเนี่ยจะทำร้ายร่างกายพี่เขา
อ่า
พี่เขาเลยว่ามึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอกำหมัดอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูในภาพนะฮะ กำหมัดมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ
อ่า
ผมว่า ถ้าผมทำไปนานแล้วเอ้าจะสั่งสอนซะหน่อยผมก็ต่อยปากเอาไว้แล้วก็
อ่า อุ้ยแต่หลายหมัดนะ
อัปเปอร์คัตก็ไหลหมัดครับ
ตามไปเยอะนะฮะ
ครับไหลหมัด
อายุ53แล้วคุณเมธ